โรงงานผลิตร่มรับทำร่มผลิตร่มธนาค้าร่มรวยนะครับมีร่มสต็อกพร้อมส่งและก็ให้คุณลูกค้าได้สกรีนได้ทันทีสกรีนด่วนภายใน1วันนะครับโครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้ด้านในมี UV กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีสีของร่มเป็นสีสุภาพนะครับตู้นี้เป็นร่มพับ3ตอนขนาด21นิ้วของยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะครับขายส่งอยู่ที่50คันรับสกรีนขั้นต่ำ100คันขึ้นไปครับสกรีนด่วนภายใน1วันต่อไปนะครับมาดูร่มพรีเมียมที่คุณลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะครับขนาด24นิ้วครับตัวนี้นะครับ เป็นพรีเมียมแบบมีสต็อกนะครับตัวนี้ผ้า190นะครับเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับผม UV หนาเป็นพิเศษอย่างดีนะครับตัวนี้ขายส่งอยู่ที่75 บาทนะครับขนาด24นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นปุ่มกดแบบ auto ครับ เป็นไงครับตัวนี้สามารถสกรีนโลโก้ได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเป็นร่มพรีเมียมนะครับขนาด21นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่70 บาทแบบ auto เหมือนกันนะครับเป็นสีพื้นครับเห็นไหมครับ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับปุ่มร่มอะไรนี่ครับเป็นสีเงินสีสันสวยงามครับผมก็สามารถสั่งร่มกับธนาค้าร่มรวยได้นะครับผมก็ผลิตด่วนก็แจ้งเรามาได้แล้วก็มีร่มสต็อกนะครับภายใน1วันนะครับก็สามารถได้รับสินค้าได้แล้วนะครับผมมีสินค้าพร้อมส่งแล้วก็ผลิตให้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็น 5,000 คัน 10,000 คันก็มีสินค้าพร้อมส่งครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับช่องทางการติดต่อ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา @T0824477555 นะครับเปิดอยู่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนลาดปลาเค้าระหว่างซอย46 48 สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะครับผมธนาค้าร่มรวยและบริษัทธนาค้าร่มรวยขายร่มส่งใจที่สุดในประเทศไทยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ